เรียกว่าเป็นสุดยอดในพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ด้วยกันทั้งคู่แหละครับ กระดูกเหล็กนี่พิกัด 108 ถึง 112 นี่ชกได้หมดนะครับมนุษย์ลูกโป่งอีกคนหนึ่งกระดูกมวยความเก่านี่ถือว่าในเวทเดียวกัน ไม่เป็นรองใครเหมือนกันแล้วครับแต่ว่าแวววาวนี่ระยะหลังก็สดเหลือเกินนะครับ เก๋าเกมเช่นกันแล้วครับคู่นี้นี่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับ
นี่แหละครับในรุ่นฟลายเวทเนี่ยนะ112 ปอนด์นะครับ ในอดีตที่เป็นผ่านมาในยอดมวยเล็กๆขึ้นไปรักน้อยเจริญเมือง ฝนหลวงลูกเสด็จแม่พงทองนะครับอรชุนน้อยหอมหาชัยรักเล็กชูตินาวีรัตนศักดิ์วายุพักเบิกเลิกนะครับปิ่นชัยเนี่ยอดีตแชมป์โลกด้วยนะแต่ว่าสมัยก่อนๆนี่ก่อนจะชกมวยสากลนี่แกยอด muaythai นะเบิกเลิกแชมป์ในรุ่นฟลายเวทด้วยนะครับแล้วก็เสมอน้อยต่อบุญเลิศอย่างนี้แล้วก็คุณเขานะครับดาวธงสิทธิ์ยอดธงแล้วก็โตโต้ปอพงสว่างแล้วก็สมิงทองเจรพันธ์นะครับลูกพี่ ลูกน้องของสาลีเจรพันธ์ว่างั้นเถอะแล้วก็ฟ้าคำรามลูกพระบาทคงคาเกียรติศักดิ์คงคาแล้วก็อีกคนนะครับหนุมานสิทธิ์พ่อหลวงนี่เลยครับยอดมวยเล็กๆทั้งนั้นใน4ไฟหลังของฝ่ายแดงนะครับกระดูกเหล็ก รายนี้ชนะเพชรสุพรรณนะครับในยกที่2เสมอพยัคฆ์แดนเหนือแล้วก็มาชกชนะสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้แล้วก็มาแพ้สิงห์เพชรน้ำเงินนะครับแวววาวรายนี้ชนะแก่นอุบลแพ้ดอกไม้ป่าสจโต้งชนะเจริญสุขแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะกัปตันทีมนะครับสิทธิ์ไทยแลนด์ด้วยนะครับแต่ละคนแต่ละคนนี่ดังๆทั้งนั้นเนี่ย
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการ ปรวัตรแขกสินธรนะครับให้คะแนน3ท่านอารันุชกลางพงษ์พัฒน์ว่องไวและธงชัยทองเสวกครับ
นี่ครับ ว่า วันนี้คู่เอกโอ้โหถูกที่ถูกคู่ถูกเวลาครับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ ก็ค่ายที่กระดูกเหล็กอ.อัจฉริยะทำการฟิตซ้อมอยู่ครับ
โอ้โหอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อเนี่ยนะ
ครับ
นักมวยถอยหลังนี่ตกหกล้มนะ
ครับ
มีแต่ลูกบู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 อย่างเดียวเหมือนกับสมัยก่อนๆค่ายเจริญเมือง
มา ครับเอาหนึ่ง โอ้ครับ
อยู่สี่แยกนิคมมักกะสันงานั่นน่ะแถวๆเนี่ยแหละเพชรบุรีตัดใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
ค่ายมวยที่ของครัวคมสวรรค์พิพักษ์อ่ะ
ครับ
เขามีพื้นบนเวทีนะที่ซ้อมๆอ่ะและข้างล่างเป็นคูคลองหมดนะ
โอ้โห
นักมวยที่ซ้อมถอยหลังตกคลองนะ
ครับ
จะต้องมวยบู๊อย่างเดียวนะค่ายเจริญเมือง
โอ้โห ว่าเรียกว่าเกียร์ถอยไม่มีครับในอดีตก็ค่ายเจริญเมืองปัจจุบันก็ค่ายเดชรัตน์นี่แหละครับ ดูประวัติของทั้งคู่เลยนะครับไฟแดงกระดูกเหล็กอ.อัจฉริยะครับนายสัญชัยพรหมนิยมนะครับ23 ปีจากนครศรีธรรมราชดีกรีนี่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับในรุ่น102 ปอนด์ของเวทีมวยวิกหมอชิด หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับท่านเดียวกันเลยครับพี่เปิ้ลนครนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์นักชกในดวงใจนี่ยอดมวยเลยครับคมปะตักอ.อัจฉริยะครับรุ่นพี่ร่วมค่าย75 ครั้งครับชนะ60แพ้14แล้วก็เสมอ1ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับแวววาว ว.วังพรหมครับ นายประจักษ์นินบนนะครับ27 ปีจากอุบลราชธานีครับหัวหน้าคณะผู้จัดการคุณบอลมหาชัยแล้วก็มีอาจารย์ปู่บุญล้อมมหาชัยครับให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยว.วังพรหมครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยเมืองสกลครับปัจจุบันเป็นแชมป์โลกด้วยนะครับสำหรับน้องโอไก่ย่าง5ดาว90 ครั้งชนะ70แพ้15แล้วก็เสมอ5ครั้งครับ
เอาละครับเริ่มยกแรกนะครับกระดูกเหล็กนี่ประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านนะครับแต่ว่าวันนี้ออกมาเปิดเกมเลยนะครับค่อยๆขยับเข้าไปมีหมัดขวายาวๆนี่ทิ่มไปตรงๆแม่นนะครับ แล้วก็แข้งขวาด้วยแวววาวก็ไม่สนแล้วครับอาศัยจังหวะความเก๋านี่ไม่ได้เป็นรองนะครับ หลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยคู่นี้นี่ชิงกันออกแล้วครับขวากับซ้ายครับ
อ้าวฝ่ายแดงนะครับกระดูกเหล็กน้ำเงินแวววาวซ้ายอ้าวกรรมการสับแล้วชกนะชกนะ ให้มาต่อยอย่าเต้นเยอะอ่ะแฟนรอลุ้นรอลุ้นอ้าวนี่แหละครับต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับแล้วก็นึกถึงโตโยต้าก็โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์แล้ววันนี้ทั้งอุทัยนี่ไปแล้วมวยแพ้นะณัฐพัฒน์มีหลายๆท่านเลยทีเดียวก็ชมรายการนี้ทั้งนั้นและทั้งเมืองนี่แม้กระทั่งสิริพงษ์รัศมีนะครับที่หนองจอกบัวดูรายการนี้ชอบมากๆเอ้าลุ้นเลยขยับมาขยับมาเอ้าอุ้มพิทิมมันไปทีนึงกระดูกเหล็กกระดูกเหล็กน้ำเงินเอ้าแวววาวซ้ายเตะเอ้าหมดยกหมดยกก่อน
โอ้โหเห็นมวยเดือดแบบนี้ครับเพิ่มรางวัลมาให้เลยครับเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยแล้วก็จระเข้ฟาดหางนี้ 30,000 บาทครับสนับสนุนโดย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับแล้วก็มีกิจกรรมร่วมสนุกกับแฟนๆนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับว่าเป็นแฟนรายการมวยทางช่อง True4U ช่อง 24 เนี่ยจะได้รับส่วนลดค่ามิกเซอร์ 50% เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับนี่ครับต้องขอบพระคุณด้วยกับคุณจิ้นเจเจครับขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับกระดูกเหล็กมีแข้งขวานำร่องไปก่อนนะครับเตะขวาต่อยขวา ดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับแวววาวมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเหมือนกันเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงด้วยกันเอามาดูกันนะครับขยับเข้าไป ดูยังชิงจังหวะออกกันอยู่กรรมการปรวัตรก็พยายามจะเร่งให้ทั้งคู่นั้นออกอาวุธกันครับ
อ้าวไฟแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินแวววาวนะครับแวววาวซ้ายนะในอดีตที่เป็นผ่านมาเนี่ยซ้ายก็ซ้ายราชสีห์นะครับก็คือกังวานเล็กเพชรยินดีนะต่อยในรุ่น114 15 16 17เนี่ยนะก็อยู่ในสายของเพชรยินดีด้วยนะอ้าวมาดูคู่นี้ฝ่ายแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินแวววาวอ้าวซ้ายสวยแวววาวกระดูกเหล็กมาเข้าใกล้มาเรื่อยอ้าวติดคู่เอกนะครับนี่ขยับมาขยับมาอ้าวปึ๊บปึ๊บเข้า มาเอ้าแวววาวหมัดไปหมัดไป มา
โอ้โหนี่ครับแหมคู่นี้ชิงหลักชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบครับแหมเขาบอกว่าประเภทกระดูกขัดมันด้วยกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โหดูว่าฝ่ายแดงครับ มวยเก่งของนครศรีธรรมราชศิษย์รักพี่เปิ้ลนครนี่ครับ น้ำเงินมวยเก่งอุบลโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอุ้ยช็อตหวาดเสียวเยอะเลยครับเดี๋ยวต้องดูครับจะมีทีเด็ดทีขาดแบบไหนครับคู่นี้
ดูว่าต้องขยันออกเหมือนกันนะครับแวววาวไปตั้งรับเยอะก็ไม่ดีนะครับแต่ว่ายกเก่งของแวววาวนี่ก็ยกที่4นะครับหลายๆไฟนี่มาเร่งในยกที่4นะครับ กระดูกเหล็กค่อยๆขยับเข้าหาโดนซ้ายเหมือนกันเบียดเข้าไปโอ้แวววาววันนี้ก็ถือว่าชกละเอียดนะครับตั้งรับก็จริงนะครับแต่ซ้ายนี่เวลาโต้คืนแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้นครับ
แม่ซ้ายใช้ได้เลยนะครับแม่ซ้ายนึกถึงซ้ายราชสีห์นะครับของวันเล็กอ้าวฝ่ายแดงกระดูกเหล็กเข้าอีก นี่เลยครับชูชีพสมพร นะดร.อภิชานะลุ้นรายการนี้นี่อุทัยเมื่อกี้มาลุ้นแหมมวยรวดเร็วแพ้ไปเอ้าซ้ายของแวววาวกระดูกเหล็กเอ้าตีนยักษ์คมตีนยักษ์คมเข้าใกล้มาเรื่อยเอ้า ติดปลายยกใกล้หมดยกที่2แล้วเอ้าอีกนิดหมดยกที่2ครับ
วงกลมรถกระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม M150 ซุปเปอร์กาแฟและวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับอาหมิงครับ
โอ้โหทั้งหมด21สาขานะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์บอกไปเลยน้องบอส
นี่ครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ดูว่ายกนี้นะครับน่าจะออกอาวุธใส่กันมากขึ้นแล้วนะครับเปิดเกมกันเต็มตัวนะครับโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายดักต่อยซ้ายสวยแล้วครับแวววาวดูว่าไม่สนแล้วครับกระดูกเหล็กค่อยๆเบียดนะครับขยับเข้าไปมีแข้งขวาต่อยขวาเหมือนกันชิงกันออกนะครับซ้ายกับขวานะครับใครจะแม่นกว่ากันใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับมวยคู่นี้
แม่ซ้ายสวยเลยนะครับแวววาวอ้าวตั้งป้อมตั้งรับอ้าวขวาแตะซ้ายยังไม่ตามกระดูกเหล็กเข้าเอาเล่นล่างก่อนเลาะไปเลาะไปอย่าพลาดนะมืออย่าตกนะตกนี่ก้านคอหนึ่งมือจะตัดสินก่อนเลยรับไปอ้าวน้ำเงินแวววาวขยับอ้าวโอ้ถีบก่อน กระดูกเหล็กขวามาตามตำรานะครับขวาล้วนๆเอานายแทงไปทีหนึ่งล็อกแล้วกระดูกเหล็กหิ้วหิ้วหิ้วเลยนี่เลยครับเอา หิ้วเลยหิ้วแล้วนี่แหละครับฟ้าไม่ผ่าไม่ปล่อยแล้วนะครับกระดูกเหล็กเอาน้ำเงินแวววาวยังดิ้นไม่หลุดดิ้นไม่โดนอีกแล้วเอา ชุดนี้เอาล็อกไปตีไปตีได้ตีไปกรรมการแยก
นี่ครับกรรมการปรวัตรบอกว่ากลางเวทีกลางเวที เดี๋ยวดูขวาจากนครศรีมุมแดงแล้วดูซ้ายเมืองดอกบัวซ้ายเมืองดอกบัว ฉายยังโอ้ยงัดศอกเข้าไปครับ <laughs> มาดู นี่ครับจับได้อีกแล้วแต่ว่านี่ครับ แขนอยู่บนคนละข้างอ่ะตี ติดเชือกถนัดไหม นี่ครับมาเจ้าแวววาวก็ไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับพี่อาลี
โอ้โหดูแล้วนะครับกระดูกเหล็กนี่เริ่มเห็นช่องแล้วนะครับขยับเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนวงในเวลาจับนี่จับได้เหนียวนึบใช้ได้เลยนะครับเริ่มจะเด้งตีได้เหมือนกันแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องเดินให้ติดนะครับแวววาวนั้นมีแข้งซ้ายแล้วก็มีศอกนี่คอยบวกอยู่ด้วยอันตรายเอาจังหวะล็อกได้แล้วนะครับตีได้ไม่ได้แวววาวก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับ
นี่แหละครับวันนี้นะครับผู้การวิชัยสังประภัยลุ้นอยู่ด้วยเอาชอบรายการนี้นะครับ True4U มวยมันวันศุกร์ เอาวันนี้นะครับทั้งอุทัยนี่ไปแล้วนะครับชูชีพธิริโภคาสมพรแก้วรัศมีซ้ายไปแวววาวอ้าวขวามากระดูกเหล็กนะโอ้ยังปล้ำไม่ติดยังปล้ำไม่ติดปลายยกปลายยกแวววาวเอ้าซ้ายสวยอีกนิดนึงเอาคล้องแล้วคล้องแล้วคล้องแล้วเอาแหม โดนตีไปดอกนึงระฆังหมดเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อยก4ครับ
คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่4นะครับว่ากันว่าเป็นยกเก่งของแวววาวนะครับพยายามจะเดินตั้งแต่ต้นยกเหมือนกันนะครับแวววาวจะปล้ำในตีเข่าดูจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงของกระดูกเหล็กก็ไม่สนแล้วครับเดินเข้าไปเบียดเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตั้งเอาไว้จับได้ตีได้หรือไม่ได้นะครับพยายามหาเหลี่ยมอยู่เริ่มจะตีได้เหมือนกันแวววาวก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับ
แม่ พูดว่าเข่าในอดีตนะครับเยอะ ไม่อย่าเป็นฟ้าปราบพระบาทนะครับเล็กๆอ้าว นี่แหละครับในรุ่นฟลายเวทสมัยในอดีตนะครับพยัคฆ์น้อยครอบพโจนี่เป็นแชมป์ฟลายเวทนี่ข้ามมาถึง118ยังหาตัวต่อยยากรูปร่างดีมากเลยทีเดียวหรือแม้กระทั่งอดีตแชมป์นะครับสุชาติศรีโสธรในรุ่นฟลายเวทเหมือนกันอ้าวนี่เตะไปกระดูกเหล็ก แม่แวววาวโมโหแล้วโมโหในแล้วตีเอายังตีไม่ถนัดกรรมการแก่แยกยังพลิกไปพลิกมาดูดีตลอดเลยทีเดียวนี่แหละครับ True4U มวยมันสุกมันเอาขวาสวยอ้าวไฟแดงกระดูกเหล็กน้ำเงินแวววาวสีหน้าแววตาเพ่งเพ่งด้วยกันเพ่งด้วยกันอ้าวเข้ามาแวววาวแทงมา กระดูกเหล็กขวาหลุดแวววาวเอ้าหมัดในตีแล้วแวววาวเสียไปกระดูกเหล็กแวววาวเอ้ามืดแม่เดี๋ยวพัดเดี๋ยวพัด
โอ้โหนี่ครับยอดเยี่ยมครับไม่มีซ้ำเติมคู่ต่อสู้ครับสุภาพบุรุษบนสังเวียนด้วยกันทั้งคู่จริงๆครับคู่นี้มาแล้วก็คู่นี้นี่ เขาบอกปกตินี่ยก4จะเป็นเขตแดนมวยเข่าครับมาแต่ว่าวันนี้พิเศษจริงๆครับถือว่าเป็นยกเก่งของทั้งคู่เลยครับแวววาวแกก็จะเน้นเป็นพิเศษในยก4กระดูกเหล็กมวยเข่าก็มาจะฉายจะโชว์ในยก4เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูครับอีก1นาทีที่เหลืออยู่
โอ้โหเรียกว่าเก๋าต่อเก๋านะครับออกอาวุธนี่ชิงจังหวะออกกันนี่ไม่มีใครยอมใครนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะหลักเหลี่ยมใครจะได้เปรียบทำได้ก่อนเท่านั้นเลยครับดูกระดูกเหล็กพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในแวววาวตั้งแขนล็อกแขนเอาไว้ดูนะครับกดแขนอยู่เลยนะครับแล้วก็เขี่ยล้มกิ้งไป 3-4 ครั้งติดต่อกันแล้วนะครับในยกนี้
แม่แกทำแบบง่ายๆเลยอะแวววาวดูดิออกนิดนึงเหลี่ยมอ้าวถีบเท้าหลังให้กันยาก เหมือนกับเชนน้อยส.สิริพันธ์นะครับมวยซ้ายแต่ว่าถีบเท้าซ้ายเท้าหลังอ้าวแวววาวกระดูกเหล็กต้องเข้านะ สุ่มสี่สุ่มหกเข้ามานี่โดนนะโดนนะนี่แกล็อกไว้ล็อกข้างตะแคงข้างเลยอ่ะโอ้นี่สมองล้วนๆเลยนะครับแวววาวกระดูกเหล็กอ้าวมันโดนถีบอีกดอกหนึ่งเข้าอีกเอ้าเขี่ยขาหน้าไว้ต่อยมากระดูกเหล็ก แวววาวเอ้าทีมหมัดลักต่อยถีบอีก อ้าวออกหมุนหมุนนิดนึงปลายยกแล้วนะครับปลายยกเขี่ยไปอีก โอ้ดูดิแกตั้งโอ้ประเภทอ่อนนอกอ่อน
ภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายและคุณจิ้นเจเจครับมอบรางวัลเพิ่มเติมมาแม่เดี๋ยวดูครับยกนี้มีรางวัลออกไหมเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยกับจระเข้ฟาดหางนี่ 30,000 บาทครับโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดแล้วก็มีกิจกรรมร่วมสนุกกันครับแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นแฟนรายการมวยของ True4U ช่อง 24 ครับรับส่วนลดค่ามิกเซอร์ไปเลยครับที่ค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับ 50% เลยทีเดียวต้องขอบพระคุณครับคุณจิ้นเจเจอ้าวชมกันต่อการแก้เกมของกระดูกเหล็กครับพี่อาลี
ยกนี้นี่ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องเบียดต้องขยับเข้าไปแต่ว่าแวววาวนี่ไม่ยอมอยู่นิ่งนะครับออกซ้ายทีขวาทีกาดไม่ตกนะครับแล้วก็คอยถีบทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยดูว่าจะเป็นงานหนักของกระดูกเหล็กแล้วนะครับมาถึงขณะนี้ครับ
แม่พูดว่าเล็กๆสมัยก่อนๆนะครับนึกถึงคมพยัคฆ์สิงห์มณีและก็ฮิปปี้ด้วยนะแล้วก็หลังๆออกมาอีกนิดนึงก็คือพยับน้อยสอธินิกุลนี่ซ้ายนะครับลูกศิษย์ของเฮียเหลาสมัยก่อนๆนั่นเนี่ยสายล้วนๆอย่างนี้นะครับชกยาก ดูแล้วอ่อนนอกแต่ว่าแข็งในนะไม่ใช่อ่อนนอกอ่อนในนะนี่ดูดิอย่างเนี้ยรายนี้นะครับโอ้โห แวววาวแกทำอะไรก็ดูดีไปหมดอ่ะดูดิออกนู่นออกนี่นิดๆหน่อยๆเนี่ยแกเคลียร์เล็มไปเรื่อยดูดิโอ้ชกเขาเรียกว่าตามภาษาเซียนมวยเขาบอกว่าชกโคตรยาก
ครับ โอ้โห ดูครับ เหลือเชื่อเลยครับ เขาบอกวันนี้ เบียดปะทะกันเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับ3 ยกกว่าๆนี่ยังมองไม่ออกเลยครับโอ้แล้วก็ไฟแดงแกมา แก้ไม่ตกแล้วครับลูกใช้เหลี่ยมโอ้โหบิดหักล้มหักล้มหลายครั้งนี่โอ้โหไปเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าโดนล้มไปเยอะๆนี่นักมวยนี่ก็เรี่ยวแรงนี่ก็ลดหายไปด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ท้อนะครับเหลือเวลาอีกเกือบ1 นาทีนะครับ เดินขยับเข้าไปมีหมัดแล้วนะครับต่อยหมัดแต่ว่ามันไม่เข้าเป้าแล้วนะครับแวววาวนี่ดูว่าจะนิ่งนะครับวันนี้มารัดกุมด้วยไม่ประมาทการ์ดไม่ตกแล้วครับ
แม่ มวยซ้ายเนี่ยปกติก็ชกยากอยู่แล้วนะครับ แม่แต่วันนี้ดูดิโอ้โหตีหน้าถีบออกไปเรื่อย โอ้ กระดูกเหล็กแต่ก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะสู้ตลอดบี้ตลอดด้วยนะใจนี่กินขาดนะว่างั้นเถอะแต่ว่าแวววาวกันมาแบบพระเอกเลยออกข้างนิดนึง นี่บุญล้อมมหาชัยมาลุ้นเลยนะครับ นี่ออกข้างไปนิดนึง โอ้ปลายยกอีกนิดเดียวจะหมดยกแล้วนะครับ ฝ่ายแดงก็คือกระดูกเหล็กน้ำเงินแวววาวคู่เอกวันนี้นะครับของทูพยูมวยมันวันศุกร์นี่ อ้าวแม่กาดไม่ตกโอ้โหแต่ว่าต้องยกให้กระดูกเหล็กนะครับไม่ย่อไม่ท้อเลยทีเดียวนี่แหละครับพอชกครบ5ยกก็อย่างว่าเพื่อนฝูงกันตลอดนะอายุน้ำก็ไล่เลี่ยกันนะครับนักมวยนี่แหละครับในการประกบจัดของหนุ่มโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ต้องยกให้เลยทีเดียว อ้าวกรรมการดูคะแนนเรียบร้อย ทั้ง3มุม ก็ไม่มีปัญหานะครับเห็นชัดเจนนะครับแวววาวววังพรหมนะครับเป็นฝ่ายชนะกระดูกเหล็กนะอ.อัจฉริยะไปอย่างขาดท่อนขาดลอยม้วนเดียวเลยนะครับวันนี้ออกสตาร์ทแล้วก็นำ